สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Dee-Day Studio อีกหนึ่ง คลิปนะครับผม วันนี้จะมา เป็นการต่อ ถังลม 2 ถังนะครับ เป็นการต่อพ่วงถังลมนะเป็นการต่อถังลม 2 ถังนะครับ เป็นการพ่วงถังลมนะครับ ก็คือถังลมตัวหนึ่งนะครับ เป็นปั่นนะครับ ปั่นให้ตัวเองแล้วก็ต่อมาให้อีกถังหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็ผมพอดีได้ถังเปล่ามานะครับเป็นถัง 50 ลิตรนะครับพอดีมอเตอร์เสียก็เลย ขอเพื่อนมาใช้นะครับผมก็ ตัวนี้ 50 นะครับ ตัวเก่าผมตัวเล็กนะครับ ก็เป็น 30 ลิตรนะครับ ก็จะเป็นรวมๆก็ 80 ลิตรนะครับ ก็ใช้ไม่ถึงแล้วครับ ใช้เป็นงาน DIY แล้วก็งาน ทั่วๆไปที่ไม่หนักจนเกินไปนะครับผม นะครับ มาดูครับ การต่อก็ไม่ยากนะครับผมก็เราไม่ต้องลงทุนซื้อมอเตอร์ใหม่มาปั่นครับมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ อย่างเช่นมอเตอร์ตัวนี้ของ Yee นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 2,400 นะครับ ถังใหม่ก็อยู่ประมาณ ตัวใหม่เลยนะครับ อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเราต่อเป็นถังพ่วงถังเก็บลมนะครับ เช่นไว้พ่นสีกาที่ไม่หนักมากนะครับ ต่อเนื่องนะครับซ่อมมอเตอร์ไซค์เติมลมรถยนต์เป่ากรอง ยิงแม็กนะครับ พวกนี้ก็ สบายๆนะครับ งาน DIY งานบ้านนะครับซ่อมบำรุงพ่อบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นถังเก่านะครับ 30 ลิตรของผมนะครับ ราคาพันกว่าบาท 1,700 นะครับผมก็จนคุ้มแล้วครับผมปีกว่า 2 ปีแล้วครับ ใช้งานทำป้ายนะครับ ก็เรามาดูครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะหมดไปกับการต่อถังลมพ่วงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะต่อ ตัวต่อตัวนี้นะครับ เราก็ซื้อมาย้ำตัวย้ำสายนะครับ ประมาณตัวละ 30-40 บาทนะครับเราก็มาตัดสายต่อย้ำได้นะครับตรง ต่อออกจาก copper ตัวถังลมตัวนี้นะครับผม ตัวปั๊มลมนะครับ ตัวนี้ผมกำหนดไว้ที่ประมาณ สัก 90 นะครับ ตัวนี้นะครับ เราต้องการเก็บลมมากกว่านี้ก็ได้ครับ โดยการตั้ง pressure switch ที่ด้านบนนะครับ จะมีปุ่มบวกลบนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ผมก็เอาค่าเท่าเดิมนะครับ ผม จะตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีปุ่มบวกลบหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ลองดูนะครับผมอย่าตั้งจนเลยขีดแดงมากเกินไปนะครับ เพราะว่าถังลมอาจจะมีเสี่ยงได้นะครับผม เราก็ต่อสายมานะครับ สายก็ไม่ต้องใช้ยาวครับ อาจจะประมาณสัก3 เมตรนะครับ2 เมตร 3 เมตรนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเกจวัดลมตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี ท่อลมตัวนี้นะครับผมนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ1ตัวครับประมาณ 100 120 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มันจะมีแบบ2ช่อง3ช่องนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น2ช่องว่าใช้เกจตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ copper อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ copper ก็ตัวละ 40-50 บาท แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ100 กว่าบาทก็มี แล้วก็ตัว จำท่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นจ่ายเข้านะครับ จ่ายเข้านะครับ จ่ายเข้าท่อนะครับ โดย เกลียวก็จะเป็นเกลียวตัวเก่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เกลียวที่จ่ายเข้าท่อลม 50 ลิตรตัวนี้นะครับ ก็บางคนก็ไม่รู้นะครับ ตอนไปซื้อก็บอกเขานะครับ ขนาดประมาณ 20 มิลนะครับ เกลียวนอก 20 มิลนะครับ แล้วก็จะเป็นเกลียว รถนะครับ เดี๋ยวนะครับเป็น อยากจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ตอนไปซื้อที่ร้านฮาร์ดแวร์ก็นี่ครับบอกเขานะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าถังลมประมาณ 20 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่รู้กี่หุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเล็กด้านบนนะครับ ก็จะขนาดประมาณของ copper นี้นะครับ จะเกลียวประมาณนี้ เขาบอกว่าประมาณ1/4นะครับ บอกเขาว่า1/4นะครับ เป็นเกลียวทองเหลืองนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็น1/4ด้านหนึ่งจะเป็นขนาด 20 มิลนะครับในอย่างตัวนี้ 20 มิลสองข้างนะครับ ก็บอกเขาอย่างนี้นะครับผม ก็ตัวนี้ก็เกลียวก็อยู่ประมาณ 60-70 บาทนะครับ เกลียวทองเหลืองนะครับ ก็จะมีหลายเกรดหลายยี่ห้อนะครับทีนี้ส่วนมาดูฝั่งทางออกนะครับ ฝั่งทางออกก็จะมีหลายแบบนะครับ ตัวนี้ก็ท่อลมแบบตัว Y นะครับ ตอนนี้2ช่องนะครับ copper 1ตัวนะครับ2ตัวนะครับ copper จ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เกลียวประมาณ1/4นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ ก็จะใช้ลงไปจ่ายลมออกนะครับ นะครับ ก็ผมลองปั๊มดูแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 70-80 นะครับ โดยใช้ถัง 30 ปั่น 50 นะครับ ก็จะใช้เวลา 2 ถังก็จะตัดอยู่ประมาณที่ประมาณ 3-4 นาทีนะครับ ก็ใช้ลมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็เป่ากา นะครับ ต่อเนื่องนะครับ พ่นสีกาบนกาล่างนะครับ ก็ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ ก็คือเราได้ลมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต้นทุนทั้งหมดนี้ครับก็อยู่ประมาณ 3 ถึง 400นะครับ3 ถึง 500 ไม่เกินนี้นะครับผมนะครับแล้วแต่ร้านฮาร์ดแวร์นั้นๆนะครับ ก็จะประหยัด เงินเราในกระเป๋าเราได้มากขึ้นครับ เราก็ได้ถังลมมาเพิ่มนะครับถ้าเพื่อนๆหาถังลม มือสอง หรือ ขอเพื่อนหรือขอร้านหรือร้านขายของเก่าได้นะครับก็มาทำถังลมสำรองแบบนี้นะครับเราก็จะได้ถังเก็บลมเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับงานที่เราจะทำงาน ต่อไปนะครับ ก็จะประหยัดดีกว่าซื้อถังใหม่นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกหรือว่ามีเงินก็ไม่เป็นไรครับผมเอาตามความสะดวกแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับประมาณนี้แหละครับผม งบต้นทุนไม่มากครับ 300-500 นะครับ ตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปมีนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ ง่ายๆแค่นี้ครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ